น้อยโหนงไปเลย
โนโน่ออกไปยกมือขึ้นทีมสีเขียว
เชฟครับเสร็จแล้ว
นี่คืออะไร
แต่ว่าน้ำจิ้ม
ตัวไหน
ไอตัวซอสกิมจิอะครับ
ใส่น้ำสต๊อกไปนิดนึงได้ต้องเยอะกว่านี้หน่อยนะอีกเท่านึงอ่ะแล้วนี่ปั่นเอามาให้ชิม
เดี๋ยวเริ่มได้เริ่มได้
ไอ้น้อง น้ำอะไรให้ใส่น้ำอะไร
มีน้ำสต๊อกเหลือปะใส่น้ำเปล่าไปแล้วอะ
เอายกหลานไหมครับสีเขียวยกมือขึ้น
ซอสยังไม่เสร็จผักดองยังไม่ได้ดองเริ่มเครียดเริ่มกังวลว่ามันจะไม่เสร็จ
เริ่มครับ หมดตะนอยไปครับสีเขียวหยุดยกมือเร็วยกมือเลยครับทุกคนสีเขียว
เชฟต้นเขากดสีเขียวแบบฉ่ำมากแบบโอ้ยจะทันไหมแบบกดบ่อยมากจริงค่ะ
ปั่นเอามาให้ชิมเลย
ได้ค่ะ
เต้าหู้ไม่เอาแล้วเต้าหู้ไม่เอา
ออมสินไปครับสีเขียวหยุดยกมือเร็ว
ก็คงเครียดแหละกดดันก็เลยต้องกดรัวหน่อย
ไม่ใช่อีกหม้อนึง
ได้ยินเสียงแต่เชฟต้นตลอดเลยนะคะ
ผมคิดว่าทีมสีเขียวน่าจะงานเข้าแล้วแหละ
ทีมสีเขียวเชฟต้นกดยับเลยเสียเวลาไปเท่าไหร่แล้วครับเชฟเนี่ย
สิบกว่านาทีนะ
ทีมสีเขียวน่าจะช้าที่สุดแล้วแหละครับ
อืมอย่างนี้จะชนะได้ไงครับเชฟเนี่ย
ครับ
ไปผสมแป้งทอดเดี๋ยวนี้อันนี้ก็คือวางตั้งทิ้งไว้เรื่อย
ผมครับเชฟ
ผมเป็นคนทำตามกฎผมก็กดเรียกตลอดเพราะทุกคนก็มีอะไรที่ผิดพลาดที่ต้องแก้ไขเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเรียกทุกคนอยู่แล้ว
สีเขียวหยุด
ไม่ไปบอกไปบอกทุกคนด้วยนะว่าทำปลาหมึกแล้วแล้วก็ซอสซอสต้มยำต้องเสร็จแล้วบอกหยกหลานทำเร็วๆแล้วแล้วปั่นได้แล้วปลาหมึกปลาหมึกทอดปลาหมึกเอาขึ้น แล้วปั่นได้แล้วปั่นได้แล้วลาบไอตัวลาบปลาหมึกแล้ว
ทีมสีเขียวออกมาหมดเลยหยุดห้านาที ออกมาหมดเลย ออกมาหมดเลยหยุดปิดไฟ ห้านาทีครับ
เชฟวิลแมนมันอยู่ตอนขากลับอ่ะ ไม่ได้ตะโกนออกมา
แม่ คุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ก็อย่างนี้แหละ
โอ้
Heliconia H Group.